พอดีเน็ตช้า โอ้ยร้อนด้วย แม่งเอ้ยพัดลมก็ไม่ต้องเปิดด้วยถ้าเปิดเดี๋ยวเสียงลมจะเข้าหู เข้าหูฟัง เสียงลมจะเข้ามาให้มันมาอย่างวะ แป๊บนึง ต้องรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยเข้าหูฟัง
เฮ้ยกดผิดโทษที I'm sorry แป๊บนึง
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 แป๊บนึง ต้องรอแป๊บนึงนะ เฮ้ยเข้าหูฟัง
เฮ้ยกดผิดโทษที I'm sorry
เฮ้ยเข้าหูฟัง
เฮ้ยกดผิดโทษที